เหลืองฟ้าสง่างามงามลิขิต อนุราชประสิทธิ์ สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน วิชาต้านทุจริตศึกษา กับคุณครูวีณา มดตะน้อยค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องต่อต้านการทุจริต เอ ต่อต้านการทุจริตคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ ต่อต้านการทุจริตคือ การไม่สนับสนุนกิจการของกลุ่ม หรือบุคคลที่กระทำการโดยมิชอบ คำว่ามิชอบแปลว่าไม่ถูกต้องในการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ไปฝึกกระบวนการคิดและวิเคราะห์กันต่อนะคะ จากข่าวจำคุกทายาทซัมซุงสองปีครึ่งในคดีติดสินบน ศาลเกาหลีใต้สั่งจำคุกนายอีแจยอง ทายาทบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ ในคดีติดสินบนจำนวนเงิน แปดจุดหก พันล้านวอนที่เกี่ยวข้องกับอดีตประธานาธิบดีพักกึนเฮและเพื่อนสนิทค่ะ ผลกระทบที่เกิดขึ้น นอกจากทายาทซัมซุงจะถูกจำคุก สองปีครึ่งแล้ว ยังมีผลกระทบผลเสียอื่นๆตามมาอีกมากมาย เช่น นายอีแจยองไม่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญในบริษัทของตนได้ นอกจากนี้ยังถูกตรวจสอบกระบวนการสืบทอดมรดกจากพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย เห็นไหมคะว่าผลกระทบที่เกิดจากการทุจริตการทำความผิดนั้นมีมากมายเลยค่ะ มาดูสรุปนะคะ ผลเสียของการทุจริตสรุปได้ดังนี้ เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีไม่ควรทำตามค่ะ นอกจากนี้จะได้รับโทษจากการทำความผิดด้วยค่ะทำให้ครอบครัวและผู้อื่นเดือดร้อน นอกจากตนเองเดือดร้อนแล้ว ครอบครัวของเราและผู้อื่นที่เกี่ยวข้องก็เดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกันค่ะทำให้สังคมและประเทศชาติไม่พัฒนา ดังนั้นทุกคนควรมีความซื่อสัตย์สุจริตกันนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ วิธีการหรือการกระทำที่เป็นการต่อต้านการทุจริตมีอะไรบ้าง เราต้องซื่อสัตย์สุจริต ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ และเมื่อเห็นคนทำผิดหรือทุจริตต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนค่ะเราจะมาฝึกกระบวนการคิดและมาฝึกความซื่อสัตย์สุจริตในการทำแบบทดสอบกันนะคะให้นักเรียนนำสมุดวิชาต้านทุจริตศึกษาเขียนวันที่เขียนหัวข้อว่าทดสอบเรื่องต่อต้านการทุจริตค่ะ ถ้าใครไม่ทันกดหยุดวิดีโอของครูไว้ก่อนได้นะคะ และคุณครูหวังว่านักเรียนจะทำข้อสอบอย่างตั้งใจและมีความซื่อสัตย์กันค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกคำตอบแล้วคือกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูถ้าคุณครูเฉลยแล้วและถูกต้องให้ใช้สี ใส่หนึ่งค่ะถ้าผิดใส่ศูนย์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตั้งใจฟังนะคะข้อที่หนึ่ง จากข่าวจำคุกทายาทซัมซุงสองปีครึ่งในคดีติดสินบนนักเรียนคิดว่าสาเหตุของปัญหาเกิดจากอะไร กอไก่ มีความซื่อสัตย์สุจริต ขอไข่การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าสิ่งใด ขอควายทรัพย์สินและวัตถุสิ่งของที่เป็นของส่วนรวม งองูความโลภการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าสิ่งใด เลือกคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะถ้าใครไม่ทันกดหยุดวิดีโอของครูไว้ก่อนได้นะคะก่อนที่ครูจะเฉลยค่ะ คำตอบคือข้ององูค่ะเกิดจากความโลภความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าสิ่งใดนั่นเอง ถ้าใครถูกใส่หนึ่งได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จากข่าวจำคุกทายาทซัมซุงสองปีครึ่งในคดีติดสินบน นักเรียนคิดว่าเขาทำความผิดเรื่องใด กอไก่ ทายาทซัมซุงรับเงินใต้โต๊ะ ขอไข่ ทุจริตโดยการนำเงินไปให้ผู้อื่นเพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับตนเอง คอควายขายของที่ไม่ได้คุณภาพ งองูบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือสังคมเลือกคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ ตอบข้อขอไข่ คือทุจริตโดยการนำเงินไปให้ผู้อื่นเพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับตนเองนั่นก็คือการติดสินบนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะไปต่อข้อที่สามค่ะจากข่าวจำคุกทายาทซัมซุงสองปีครึ่งในคดีติดสินบน ข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ ไม่ควรทำตามเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ขอไข่ไม่ควรทำตามเพราะจะทำให้ตนเองเดือดร้อน คอควายไม่ควรทำเพราะเป็นการทุจริตติดสินบน งองูถูกทุกข้อค่ะ เลือกคำตอบได้เลยนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบคือข้ององู ถูกทุกข้อที่กล่าวมานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ข้อใดคือผลเสียของการทุจริต กอไก่ ทำให้ครอบครัวและผู้อื่นเดือดร้อน ขอไข่ ทำให้สังคมเดือดร้อนและประเทศชาติไม่พัฒนา คอควาย จะได้รับผลเสียจากการกระทำของตนเอง งองู ถูกทุกข้อค่ะ เลือกคำตอบได้เลยนะคะ เฉลยค่ะ ตอบข้ององูค่ะ ถูกทุกข้อ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ การกระทำข้อใดเป็นการต่อต้านการทุจริต กอไก่ นักเรียนเห็นเจ้าหน้าที่กำลังรับเงินสินบน รีบแจ้งผู้ปกครอง ขอไข่ ให้ของขวัญเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้ช่วยรับเราเข้าทำงาน ขอควาย ใช้เงินซื้อเสียงในการเลือกตั้ง งองู ไม่มีข้อใดถูกต้อง เลือกคำตอบได้เลยนะคะ เฉลยค่ะ ตอบข้อกอไก่ นักเรียนเห็นเจ้าหน้าที่กำลังรับเงินสินบน รีบแจ้งผู้ปกครองนะคะ เป็นการแสดงถึงการต่อต้านการทุจริตค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ การกระทำของใครเป็นการต่อต้านการทุจริต กอไก่ เจ ใช้รถยนต์หลวงในธุระส่วนตัว ขอไข่ เจน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขอควาย แจน โกงงบประมาณหลวง งองู โจ รับสินบนในโครงการช่วยเหลือโควิด ไม่ยากเลยค่ะ เลือกคำตอบได้เลย เฉลยค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่นะคะ เจนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด การกระทำข้อใดเป็นการต่อต้านการทุจริต กอไก่ ใช้อำนาจหน้าที่ของตนโดยมิชอบในการช่วยเหลือเพื่อนสนิท ขอไข่ ให้ของขวัญเจ้าหน้าที่ในการสอบเพื่อรับเข้าทำงาน ขอควาย แจ้งเบาะแสการทุจริต งองู เห็นคนติดสินบนเจ้าหน้าที่แต่ก็ทำเฉยๆไม่สนใจ เลือกคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ ตอบข้อคอควาย แจ้งเบาะแสการทุจริตนั่นเองค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ให้เลือกคำตอบแค่กอไก่หรือขอไข่จากรูปภาพ ข้อใดเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำตาม ภาพกอไก่นะคะ เป็นข่าวอดีตรัฐมนตรีอินโดนีเซียรับกรรม โดนจำคุก สิบสอง ปี โดยการรับสินบนโครงการช่วยเหลือโควิดค่ะ ข้อขอไข่ เมื่อเก็บสิ่งของได้ส่งคืนเจ้าของ ข้อใดไม่ควรทำตามคะ เฉลยค่ะ เก่งมากค่ะ ตอบกอไก่นั่นเอง คือการรับสินบนโครงการช่วยเหลือโควิดนะคะ เป็นการทำความผิดไม่ควรทำตามค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าจากรูปภาพ ข้อใดเป็นการกระทำที่ควรทำตาม เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะกอไก่ นายกอบต.รับสินบนก่อสร้าง ขอไข่ แจ้งเบาะแสคนทุจริต เลือกคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ ตอบข้อขอไข่นะคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่สิบ การไม่สนับสนุนกิจการของกลุ่ม หรือบุคคลที่กระทำการโดยมิชอบ ในการแสวงหาผลประโยชน์ เป็นความหมายของคำว่าอะไร กอไก่ การทุจริต ขอไข่ รับสินบน ขอควาย ต่อต้านการทุจริต งองู เศรษฐกิจพอเพียง เลือกคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยค่ะ ตอบข้อคอควาย ต่อต้านการทุจริตนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จบแล้วค่ะ สิบ ข้อ ให้เด็กๆรวมคะแนนได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนรวมคะแนนเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มของแต่ละห้องได้เลยค่ะ เพื่อที่คุณครูจะได้ให้คะแนนความตั้งใจในการเรียนการทำงาน และจากผลคะแนนค่ะ ซื่อสัตย์สุจริต ร่วมพิชิตการทุจริต จบแล้วนะคะ วันนี้วิชาต้านทุจริตศึกษากับคุณครูวีณา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ